อ่ะเดี๋ยวไปที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ ไปกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทางสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้จัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่ฉายที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ ที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีรับพระราชทาน พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสอง หน่วยงาน เข้ารับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อเชิญไปประดิษฐานที่สถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆ แสดงถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
นายสำเนียงหวังเจริญค่ะท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่ากระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นค่ะได้ดำเนินการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปจัดพิมพ์เป็นแผ่นภาพจำนวน หนึ่งแสน แผ่นสำหรับมอบให้ทุกจังหวัดค่ะเพื่อเชิญไปประดิษฐานที่สถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆค่ะ